สวัสดีครับวันนี้มีอาการยังไงครับ
ส่วนมากจะแบบปวดไหล่บ่อยอะค่ะอาจจะแบบขับรถด้วยแล้วก็แบบเล่นโทรศัพท์ด้วยอะค่ะทำออนไลน์
อืม อืม ไหนผมขออนุญาตลองตรวจดูนะครับเดี๋ยวจะทำการกดนะครับ อันนี้ปวดไหมเอ่ย
ไม่
ไม่ปวดนะครับอันนี้ปวดไหมครับ แล้วถ้ากดตรงต้นคอล่ะครับ ปวดไหมครับ ไม่ปวดนะครับ ขอโทษนะครับตรงนี้ล่ะครับ
อันเนี้ย
ปวดอยู่กับที่หรือปวดร้าวไหมครับ
ปวดแบบตรงนี้เลยอะ
ปวดตรงนี้เลย
ใช่
ทีนี้ลองเงยหน้าสูงครับ ปวดไหมครับ ก้มหน้าครับ ปวดไหมครับ หันหน้ามาทางซ้ายครับ ทางขวาครับ มีอาการอะไรไหมครับ
ไม่
จากการตรวจร่างกายเบื้องต้นนะครับคิดว่าคนไข้เนี่ยน่าจะมีอาการปวดจากการที่เราอยู่ในท่าทางที่ผิดปกติครับรวมไปถึงจากการทำงานที่ส่งผลให้กล้ามเนื้อเนี่ยมันอยู่ในท่าทางที่ต้องทำงานหนักๆมันก็เลยปวดนะครับแต่ว่าไม่ได้มีผลของตัวกระดูกเสื่อมหรือ ตัวเส้นประสาทเสื่อมนะครับ เดี๋ยวจะทำการรักษาเบื้องต้นนะครับก็จะทำการสอนคนไข้เนี่ยยืดกล้ามเนื้อนะครับในส่วนที่มีอาการปวดนะครับเดี๋ยวให้คนไข้ลองทำเองนะครับเอามือข้างนี้นะครับมาจับที่ศีรษะครับขอโทษนะครับ ส่วนมือข้างนี้นะครับเอามาไพล่หลังครับ จากนั้นยืดคอไปครับ ให้รู้สึกตึงบริเวณตรงนี้นะครับเอาแค่รู้สึกตึงเฉยๆแต่ไม่ปวดนะครับ ค้างไว้15วินาทีครับ ท่าที่2นะครับเดี๋ยวกลับมาท่าตั้งตรง หมุนคอมองไหล่ครับจากนั้นเอามือจับศีรษะเช่นเดิมเลยครับข้างนี้ครับใช่ส่วนมือข้างนี้ไพล่หลังครับ กดไหล่ไว้แล้วก็ กดคอลงไปจะรู้สึกตึงบริเวณด้านหลังกว่าของกล้ามเนื้อเมื่อกี้นะครับ ค้างไว้15วินาทีเหมือนกันแล้วค่อยๆปล่อย โอเคครับอันนี้ก็จะเป็นท่าการยืดกล้ามเนื้อเบื้องต้นในลักษณะที่มันมีอาการปวดนะครับก็จะให้ท่านี้ในการออกกำลังกายไปก่อนแล้วอาการปวดมันจะดีขึ้นหลังจากที่มีอาการปวดนะครับ